บ้านพร้อมสวนแปลงเล็กๆครับเนี่ย โฉนดครุฑแดงด้วยนะ นี่หลังนี้เลยครับหลังนี้เลย มันจะออกรกๆหน่อยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นครัวไทยอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำแล้วมีบันไดขึ้นเข้าไปในครัวชั้นในอีกทีหนึ่งนี่ห้องนอนตรงนี้ห้องนอนนะครับนี่ห้องว่างวันนี้เข้าไปไม่ได้เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ผมผ่านมาผมก็เลยมารีวิว ให้ดูก่อนนี่สวนอยู่หลังบ้านนะครับส่วนทางนี้เข้าหมู่บ้านเป็นทาง ซอยเข้าหมู่บ้านตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่1ไร่2งาน45ตารางวานะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้พร้อมสวนเนี่ยขายอยู่ที่1,500,000 บาทนะครับ สวนที่เนี่ยนะครับของบ้านหลังนี้เขามีต้นมะขามแบบนี้แล้วก็มีนี่ต้นเนี่ยผักหวานป่าต้นมะม่วงก็เยอะนะครับเนี่ยกำลังออกช่อออกใบอยู่เลย นะครับนี่ไฟฟ้าประปาพร้อมส่วนทางด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างๆบ้านนี่ครับ นี่ทรงบ้านเขาจะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนี่ห้องนอนเขา ถนนหลวงชนบทนะครับนี่ ผ่าใจกลางหมู่บ้านมาเลย ผ่านหน้าบ้านเลยนะครับนี่จากเนี้ยไปเนี่ยไปขึ้นเส้น3085หรือเส้นแยกบ้านยางเกาะไปลำทรายนะครับแยกเข้ามาเนี่ยประมาณ กิโลกว่าๆนะครับส่วนวัดดอนสว่างโรงเรียนอนามัยห่างจากตรงนี้ประมาณ300 เมตรครับ นี่ไปเส้นนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูให้ดูเพื่อนบ้าน นี่แบบนี้เลย เขาไม่ได้อยู่นะครับหลังนี้เขาปล่อย ทิ้งไว้นานก็เลยดูรกๆไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ข้างหน้านี่เป็นพุ่มกระดังงานะครับเดี๋ยวพาเขาไปดู บันไดทางขึ้นของบ้าน สักนิดนึง นี่ บ้านเขาจะออกยาวๆแบบนี้ครับนู่นห้องแรกนะครับนี่ประตูทางเข้าพอเข้าไปเสร็จแล้วไปชนกันด้านหลังเลยส่วนขวามือนี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งจะมีห้องน้ำในตัวตรงนี้ครับหนึ่งห้องส่วนทางขึ้นหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ นู่นถนนหลวงชนบทผ่านหน้าบ้านเราหน้าบ้านเนี่ยกว้าง ประมาณ53 เมตรนะครับ ตอนลึกเข้าไปเนี่ยก็ประมาณ43 42 43 เมตรนะครับเนี่ยข้างบ้านก็จะประมาณนี้ มีต้นมะม่วงนะครับ มีต้นยอมีต้นน้อยนามีต้นชมพู่นะครับ ส่วนด้านนี้ นี่ มีต้นมะนาว ออกลูกเยอะแยะเลยครับแล้วก็ร่วง เต็มหมดเลย ใต้พื้นเนี่ยครับลูกมะนาวทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดู ในสวนสักนิดนึง นะครับ เพราะว่าไม่มีคนอยู่เขาก็เลยไม่ได้ ทำความสะอาด ทำสวนให้มันใหม่ๆดูดีๆครับเขาเลยไม่ได้ทำ ถ้ามีเจ้าของคนใหม่มาอยู่นะครับมาพัฒนามาเสริมแต่งสักนิดนึงผมว่าสวยเลย นี่ข้างบ้านครับ นี่ส่งข้างบ้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันผมออกมาข้างนอกแล้วครับนี่ ทรงบ้านก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยนะถ้าเป็นผมอะผมจะเอาต้นไม้ออก ให้ดูดีกว่านี้นะครับพุ่มกระดังนาก็ใหญ่ไปมันบ้างโง่เฮงหน้าบ้านนะครับถ้าเราออกมันจะดูบ้านดูเด่นดูสง่าพื้นดินเนี่ยเขาถม สูงกว่าถนนอีกนะครับนี่เห็นไหมครับเขาสร้างบ้านแล้วก็ทำสวยแหละหลังนี้ครับ ผมเข้าไปดูด้านในมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ยังดีอยู่เลย เขาปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับ นี่มีต้นไผ่ตรงนี้ด้วยนี่ครับ ทางสาธารณประโยชน์เขามี3ด้านเลยนะ แปลงนี้ครับ ผมมาถึง ท้ายแปลงที่ดิน ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนเนี้ยด้านหน้าของแปลงที่ดิน ด้านขวามือก็คือที่ผมเดินเข้าซอยมานะครับเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วก็มาเดินมาเนี่ยครับนี่ด้านซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าแปลงที่ดินนั่นนะ นี่ แปลงที่ดินเราก็จะไปถึงต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับด้านหลัง ส่วนข้างๆแปลงที่ดินทางด้านซ้ายติดทางสาธารณะเนี่ยเขาจะปลูกต้นมะกรูดเรียงรายเต็มหมดเลย แบบนี้เลยครับ แล้วก็มีต้นมะขาม น่าจะเป็นมะขาม แช่อิ่มนะครับ เนี่ยมะขามเปรี้ยวอะครับ เยอะเหมือนกันหลายต้นเหมือนกันนะครับนี่ โอเคสนใจก็ลองสอบถามเข้ามานะครับ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ